ยินดีต้อนรับสู่ JT Channel ห้องสมุดเส้นทางสวรรค์ ตอนที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบแปด พ่อบ้านตัวจริง JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง ห้องรับรองอาจารย์มีเจตจำนงของเหล่าบรรพบุรุษอยู่มากมายคงต้องใช้เวลาอย่างน้อยครึ่งปีในการซ่อมแซมให้อยู่ในสภาพเดิมประมาจารย์จารย์สายหน้าและขมวดคิ้วทำไมเราไม่ทำแบบนี้แทนล่ะพวกเราปิดกั้นวรยุทธ์ของตัวเองไว้ชั่วคราวและใช้วิธีการของเราในการตรวจสอบสภาวะของพ่อบ้านซุนเพื่อตัดสินว่ามันเกิดอะไรขึ้น ความแข็งแกร่งของพวกเขาไม่ได้อ่อนได้ไปกว่าเหล่าบรรพบุรุษจึงสามารถใช้วิธีเดียวกันตัดสินได้ว่ามีรอยประทับอยู่ในตัวซุนฉางหรือไม่ในเวลาเดียวกันพวกเขาก็จะได้รู้ด้วยว่าก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้น ก็ดีผู้อาวุโสเกอพยักหน้า ถ้าอย่างนั้นก็เริ่มเลยประมาจารย์จารย์สั่งการ บรรดาผู้อาวุโสรีบเข้าล้อมรอบซุนฉางและด้วยการสะบัดข้อมือลำแสงก็ระเบิดออกจากมือของพวกเขา ฟิววววะ เหมือนอย่างคราวก่อนลำแสงเข้าอบล้อมร่างของซุนฉางเกิดเป็นวงแสงที่อยู่รอบตัวเขา พวกนี้ช่างไม่เรียนรู้อะไรเลยจริงๆนะเมื่อเห็นฝูงชนยังคงยืนกรานจะตรวจสอบเขาซุนฉางส่ายหน้าอย่างหมดปัญญา เขาขับเคลื่อนพลังปราณที่นายน้อยถ่ายทอดให้ออกมาก่อนจะหันไปมองผู้อาวุโสคนหนึ่ง ปัง เกิดเสียงกระตุกเบาๆและผู้อาวุโสคนนั้นก็ร่วงลงมาจากกลางอากาศก่อนจะลงมานอนแน่นิ่งอยู่กับพื้นราวกับได้พบบางสิ่งที่น่าสะพรึง จากนั้นซุนฉางก็หันไปมองผู้อาวุโสอีกคนหนึ่ง ปัง ผู้อาวุโสคนนั้นร่วงลงมาจากกลางอากาศเช่นกัน เอออซุนฉางกระหัวและหันไปมองผู้อาวุโสคนที่สาม ปังปังปัง ไม่ว่าสายตาของซุนฉางจะจับอยู่ที่ไหนผู้อาวุโสที่อยู่ตรงนั้นก็จะสูญเสียการควบคุมพละกำลังและร่วงลงมากองอยู่กับพื้นในชั่วพริบตาก็เหลือแต่ปรมาจารย์จารย์เท่านั้นที่ยังอยู่กลางอากาศ คุณเห็นซุนฉางค่อยๆหันหน้ามาปรมาจารย์จารย์ได้แต่ตัวสั่นด้วยความหวาดกลัว ขณะที่เขากำลังจะอ้าปากพูดก็พลันเห็นร่างสูงใหญ่ร่างหนึ่งปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตาร่างนั้นใหญ่เสียจนดูเหมือนจะปกคลุมโลกทั้งโลกหรือบางทีอาจจะเป็นโลกใบนี้เป็นการสำแดงอำนาจสวรรค์ หัวใจของปรมาจารย์จารย์กระตุกเขาพบว่าพลังปราณของเขาใกล้จะสะดุดจากนั้นเขาก็ร่วงลงมาจากกลางอากาศลงสู่พื้นดินโดยเอาหัวปะกนไปทำให้เส้นผมมีฝุ่นผงติดอยู่เต็มไปหมด เมื่อเห็นรองหัวหน้าปูชนีสถานและผู้อาวุโสคนอื่นๆร่วงลงมาจากกลางอากาศในตาของผู้อาวุโสเกอแทบปะทุออกจากเบ้าเขากัดฟันแน่นอย่างหวาดกลัวขณะมองชายร่างอ้วนที่อยู่ตรงหน้าด้วยความสงสัย พลังปราณของนายน้อยยมนีประโยชน์มากขนาดนี้เชียวหรือ ขณะที่ฝูงชนทั้งตกตะลึงและหวาดกลัวซุนฉางก็พบความสามารถใหม่เขาขับเคลื่อนพลังปราณที่นายน้อยถ่ายทอดมาให้อย่างตื่นเต้นและกวาดสายตาไปยังฝูงชนอีกครั้ง ประมาจารย์จารย์กับคนอื่นๆตัวสั่นอยู่กับที่เมื่อเจอเข้ากับการการกวาดสายตาอีกครั้งพวกเขาก็สั่นอีกซุนฉางอดรู้สึกไม่ได้ว่าสถานการณ์แบบนี้ช่างน่าสนใจเสียจริงๆผ่านไปอีกครู่หนึ่งกว่าซุนฉางจะยอมอยู่ได้อย่างไม่เต็มใจ ไม่ใช่เพราะเขาไม่อยากเล่นเกมกับเหล่าประมาจารย์แต่พลังปราณที่นายน้อยมอบให้ไว้ในร่างกายของเขานั้นมีจำกัดเขาไม่อาจเสียมันไปกับการเล่นสนุกเล็กๆน้อยๆได้จะต้องเก็บเอาไว้เผื่อเวลาที่เกิดอันตรายหรือกับขัน ฟึบฟึบ เมื่อซุนฉางหยุดใช้พลังปราณเทียบฟ้าประมาจารย์จารย์กับคนอื่นๆก็กลับสู่กลางอากาศได้เหมือนเดิมพวกเขามองชายอ้วนที่อยู่ด้านล่างด้วยความหวาดกลัวและตกตะลึงอย่างที่ปิดไม่มิด วิธีตรวจสอบที่ใช้ทำให้พวกเขาต้องปิดกั้นระดับวรยุทธ์ของตัวเองเพื่อจะได้รับรู้ถึงรังสีของปรมาจารย์ในสถานการณ์ปกติหากผู้ที่ทิ้งรอยประทับไว้ไม่ได้แข็งแกร่งกว่าพวกเขาพวกเขาก็จะได้รับกระแสของความเคารพและชื่นชมจากรอยประทับนั้น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้คือพวกเขาสูญเสียการควบคุมร่างกายของตัวเองมันไม่ควรจะเป็นไปได้ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาก่อนเลย แต่คราวนี้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ก็เป็นจริงขึ้นมาแล้ว ผู้อาวุโสคนหนึ่งถอยกรูดด้วยความหวาดกลัวก่อนจะถามคนอื่นๆว่าพวกคุณเห็นอะไร ผมเห็นเงาดำสูงเสียดฟ้าเป็นร่างที่ดูเหมือนจะครอบคลุมทั้งโลกดูเหมือนสิ่งนั้นจะเป็นสวรรค์ผู้อาวุโสคนหนึ่งตอบ ผมก็เห็นแบบนั้นเหมือนกัน หรือว่าปรมาจารย์หยางเข้าถึงความแข็งแกร่งระดับนั้นแล้ว ทุกคนพากันกลืนน้ำลายด้วยความตกตะลึง ปรมาจารย์หยางสำเร็จวรยุทธ์ระดับไหนถึงได้สร้างรอยประทับที่มีพละกำลังอันน่าทึ่งขนาดนี้ ปรมาจารย์หยางมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับบรรพบุรุษเก่าแก่ของตระกูลนักปราชญ์โดยเฉพาะตระกูลจางและตระกูลหลัวอันที่จริงเขาเป็นพยานในการมั่นหมายระหว่างทายาทน้อยกับองค์หญิงน้อยด้วย เขาสำเร็จวรยุทธ์ที่เหนือชั้นไปกว่านักระดับเซียนขั้นเก้ามาหลายปีแล้วเรียกได้ว่ามีวรยุทธ์ที่ล้ำลึกเกินอย่างอีกอย่างเขายังมีความเข้าใจอย่างล้ำลึกในเรื่องจิตวิญญาณและสายเลือดย่อมไม่เป็นการพูดเกินจริงหากจะบอกว่าเขาคือผู้เชี่ยวชาญหมายเลขหนึ่งในด้านนั้นของโลกประมาจารย์จารย์พูด นอกเหนือจากเขาผมก็ยังคิดไม่ออกว่ามีใครที่จะมีพละกำลังถึงขนาดทำลายห้องรับรองอาจารย์ให้อยู่ในสภาพนั้นและทำให้พวกเราทุกคนไร้เรี่ยวแรงไปได้ แม้ผู้อาวุโสส่วนใหญ่ในปูชนียสถานนักปราชญ์จะไม่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับเหล่าผู้อาวุโสสุดยอดของสภาประมาจารย์สำนักงานใหญ่มากนัก แต่ในฐานะรองหัวหน้าปูชนียสถานประมาจารย์จารย์ก็พอจะรู้อยู่บ้าง และพูดกันตามตรงก็คือนอกเหนือจากบุรุษในตำนานพวกนั้นเขาก็ยังคิดไม่ออกว่ามีใครที่สามารถทำให้พวกเขาร่วงลงมาจากกลางอากาศอย่างหมดสภาพได้โดยใช้รังสีของตัวเอง นั่นหมายความว่าเขาเป็นพ่อบ้านของปรมาจารย์หยางจริงๆหรือผู้อาวุโสเกอตัวแข็ง ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นปรมาจารย์จารย์พยักหน้าจากนั้นเขาหันไปตำหนิผู้อาวุโสเกอาด้วยความหงุดหงิดในฐานะพ่อบ้านของปรมาจารย์หยางเป็นธรรมดาที่พ่อบ้านซุนจะต้องมีความเย่อหยิ่งไม่อย่างนั้นจะเกิดอะไรขึ้นกับลำดับขั้นอันเข้มงวดระหว่างปรมาจารย์ แต่คุณกลับสงสัยแคลงใจในตัวเขาและใช้กำลังลากเขาไปยังห้องรับรองอาจารย์เพื่อตรวจสอบตัวตนของเขาด้วยก็ไม่น่าแปลกใจที่เขาจะไม่พอใจและทำลายสถานที่นั้นจนราบเป็นหน้ากลองผู้อาวุโสเกอคุณเป็นสาเหตุของความวุ่นวายครั้งนี้เพราะฉะนั้นควรจะใช้ความคิดเสียนะว่าจะแก้ไขมันอย่างไร คนสติดีที่ไหนจะกล้าปลอมตัวเป็นพ่อบ้านของปรมาจารย์หยาง เมื่อพิจารณาถึงราคาที่ต้องจ่ายเมื่อถูกจับได้ย่อมไม่มีคนสภาพจิตปกติที่ไหนดีจะปลอมตัวเป็นพ่อบ้านของปรมาจารย์หยางแต่เขากลับสงสัยแคลงใจในตัวพ่อบ้านซุนไปได้ ดูผลงานของคุณสิห้องรับรองอาจารย์ราเป็นหน้ากลองไปแล้วเกียรติยศศักดิ์ศรีที่มีมาตลอดหลายหมื่นปีของปูชนีสถานนักปราชญ์ก็ถูกทำลายไปจนสิ้นซาก คือผู้อาวุโสเกอพยักหน้าพร้อมกับยิ้มแย่ๆ เขากัดฟันและเดินเข้าหาซุนฉางแต่ก่อนที่จะทันได้พูดอะไรอีกฝ่ายก็เอาสองมือไพล่หลังและตั้งคำถามด้วยสีหน้าถือดีว่าอย่างไรคุณตรวจสอบตัวตนของผมได้แล้วหรือยัง ได้แล้วแน่นอนว่าได้ผู้อาวุโสเกรีบพยักหน้า ฮึมมมลูกศิษย์ของคุณน่าพยายามจะโยนผมออกจากหอสมบูรณ์แบบละงัดมาตรการขั้นเด็ดขาดมาใช้ส่วนคุณก็ใช้กำลังลากผมมายังห้องรับรองอาจารย์เพื่อตรวจสอบตัวตนของผมคุณคิดว่าเราควรแก้ไขเรื่องนี้อย่างไรซุนฉางตั้งคำถามด้วยน้ำเสียงวางอำนาจ โชคดีเหลือเกินที่นายน้อยทิ้งกระแสพลังปราณไว้ในร่างของเขาไม่อย่างนั้นทุกอย่างคงจะลำบากลำบนมากทีเดียว แต่แน่นอนว่าเป็นไปไม่ได้ที่พลังปราณของนายน้อยจะไร้เทียมทานได้ด้วยตัวของมันเองในความเห็นของเขานายท่านคงจะอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้เพียงแต่เขาไม่รู้เท่านั้น เมื่อคิดถึงเรื่องนี้อีกครั้งทั้งที่ตัวเองเป็นพ่อบ้านของบุคคลหมายเลขหนึ่งของทวีปแห่งปรมาจารย์แต่กลับถูกคนกระจอกแบบนี้ทำเรื่องให้ยุ่งยากยิ่งคิดก็ยิ่งโมโห พ่อบ้านซุนผู้อาวุโสเกอร์ไม่รู้จักตัวตนของคุณได้โปรดให้ความกรุณาด้วยปรมาจารย์จันรีบก้าวเข้ามาและพูดแทรก ผมบอกเขาแล้วว่านายท่านของผมเป็นใครแต่เขาก็ยังเลือกที่จะแคร์ลงใจสงสัยผมซุนฉางเดินทางจากอาณาจักรเทียนเซเวียนมาถึงที่นี่พบเจอเหตุการณ์เลวร้ายมามากมายนับไม่ถ้วนแต่นี่เป็นครั้งแรกที่ผมเจอคนที่หลงตัวเองขนาดนี้ซุนฉางคำรามเสียงเย็นถ้าทุกคนพากันทำตัวอย่างนี้ไปหมดแล้วอำนาจของปรมาจารย์หยางจะเป็นอย่างไรอำนาจของสภาปรมาจารย์สำนักงานใหญ่จะเป็นอย่างไร เอออปรมาจารย์จารย์ถึงกับพูดอะไรไม่ออก แม้การถ่อมตัวจะถือเป็นสิ่งที่ปรมาจารย์ทั่วไปควรกระทำแต่ก็ยังมีข้อยกเว้นสำหรับผู้นำแห่งมวลมนุษยชาติที่สมควรจะได้รับความเคารพคนที่ใครๆไม่อาจสบประมาทอำนาจของเขาได้ ถ้าทุกคนไม่ให้ความสำคัญกับอำนาจของคนเหล่านี้ก็คงยากที่บรรดาผู้นำของมวลมนุษยชาติจะนำพามนุษย์เข้าต่อสู้กับเผ่าพันธุ์ปีศาจจากโลกอื่นได้ รู้ดีว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นความผิดของเขาผู้อาวุโสเก้กำหมัดแน่นและก้าวออกมาพ่อบ้านซุนบอกมาเลยว่าคุณอยากให้ผมทำอะไรหากอยู่ในวิธีทางที่ผมทำได้ผมจะทำให้สำเร็จ คุณเป็นถึงปรมาจารย์ส่วนผมเป็นแค่พ่อบ้านผมไม่มีสิทธิ์ที่จะสั่งการลงโทษคุณหรอกซุนฉางชำเลืองมองผู้อาวุโสเกอเขาชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะโบกมือและพูดต่อแต่เอาเถิดถ้าคุณอยากจะชดใช้ ก็บังเอิญว่านายน้อยของเรากำลังอยากได้หินวิเศษขั้นสูงสุดถ้าคุณนำมาให้ผมได้สักหน่อยเรื่องนี้ก็เป็นอันเลิกแล้วต่อกันไม่ต้องห่วงผมจะจ่ายค่าชดใช้ให้เป็นการแลกเปลี่ยนไม่ใช่นิสัยของผมที่จะตลบหลังหรือคดโกงใคร หลังจากติดตามจางเซเวียนมาระยะหนึ่งเขาก็ได้ใกล้ชิดกับปรมาจารย์ระดับสูงบางคนจึงเริ่มที่จะเข้าใจถึงกฎเกณฑ์ในระหว่างปรมาจารย์ด้วยกัน เป็นความจริงที่ว่าแม้แต่ปรมาจารย์ระดับแปดดาวก็ยังจะต้องแสดงความเคารพตัวเขาด้วยความยำเกรงในตัวนายท่านแต่ถึงอย่างไรเขาก็ไม่ใช่ปรมาจารย์จึงไม่มีคุณสมบัติเพียงพอที่จะตัดสินลงโทษใครเรื่องนี้ถือเป็นมารยาท เรื่องนั้นง่ายมากผมจะจัดการให้เมื่อได้ยินว่าอีกฝ่ายต้องการเพียงแค่แลกเปลี่ยนหินวิเศษขั้นสูงสุดผู้อาวุโสเกอถอนหายใจอย่างโล่งอกเขาสะบัดข้อมือแล้วกล่องหยกใบหนึ่งก็ปรากฏนี่คือหินวิเศษขั้นสูงสุดห้าก้อนได้โปรดรับมันไว้เพื่อเป็นการแสดงความขอโทษต่อพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของศิษย์สายตรงของผมด้วยถ้าต่อไปคุณอยากจะแลกเปลี่ยนหินวิเศษขั้นสูงสุดอีกมาตามหาผมได้เลยตราบใดที่ไม่เกินห้าสิบก้อนผมสามารถหาให้คุณได้ คุณช่างรู้งานเสียตริงซุนฉางพยักหน้าขณะยิ้มหน้าระรื่นก่อนจะรับกล่องหยกมา วัตถุประสงค์ที่เขามาที่นี่ก็เพื่อหาหินวิเศษขั้นสูงสุดและไม่เพียงเขาจะได้มาถึงห้าก้อนฟรีๆยังได้รับสิทธิ์ให้แลกเปลี่ยนมันเมื่อไหร่ก็ได้ตามที่ต้องการอีกด้วย ผลการต่อรองครั้งนี้เป็นสิ่งที่เขาพอใจมาก ในเวลาเดียวกันก็อดรู้สึกไม่ได้ว่ามันสบายแค่ไหนที่มีเจ้านายเหนือหัวที่เขาสามารถพึ่งพาได้ ถ้าประมาจารย์เหล่านี้ไม่พบรอยประทับของนายท่านในตัวเขาอย่าว่าแต่ได้รับหินวิเศษขั้นสูงสุดเหล่านี้เลยเขาคงไม่มีโอกาสแม้จะได้เดินกลับไปทั้งยังมีชีวิต เมื่อเห็นว่าความขัดแย้งคลี่คลายแล้วประมาจารย์จันก้าวเข้ามาและถามยิ้มยิ้มพ่อบ้านซุนไม่ทราบว่าประมาจารย์หยางสำเร็จยุทธระดับไหนแล้วและตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน ร่างสูงใหญ่ที่เขาได้พบก่อนหน้านี้จัดว่าน่าสะพรึงมากถึงขนาดทำให้เขาใจเต้นด้วยความหวาดกลัวหรือว่าปรมาจารย์หยางฝ่าด่านคอขวดได้แล้วและสำเร็จวันยุทธขั้นที่ล้ำลึกเกินอย่าง นายท่านของเราเป็นบุคคลที่ปกปิดตัวเองอยู่เสมอแม้แต่ผมก็ไม่รู้วิธีที่จะติดต่อเขาโดยปกติเขาเป็นคนตามหาผมเองผมไม่แน่ใจนักว่าตอนนี้เขาทรงพลังแค่ไหนแล้วแต่รู้ว่าความแข็งแกร่งของเขานั้นเกินกว่าที่ใครจะวัดระดับได้คงไม่เป็นการพูดเกินไปหากจะกล่าวว่าเขาคือผู้ที่ไม่มีใครเทียบชั้นได้ในโลกนี้ เมื่อพูดถึงหยางชวนในตาของซุนฉางก็เป็นประกายน้ำเสียงของเขาตื่นเต้นขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ทั้งที่มีพละกำลังสูงส่งแต่นายท่านก็ยังคงสุภาพและอ่อนน้อมนั่นทำให้เขาเกิดความรู้สึกยำเกรงอย่างล้ำลึก ปรมาจารย์หยางช่างเป็นบุคคลที่ควรค่าแก่การเคารพเสียจริงปรมาจารย์จารย์พยักหน้าขณะที่เขากำลังจะพูดต่อผู้อาวุโสคนหนึ่งที่อยู่ข้างๆก็รีบก้าวเข้ามาหาเขาด้วยสีหน้าประหลาด ปรมาจารย์จารย์จารย์มีคนมาขอพบคุณเขารออยู่ข้างนอกหน้า ขอพบผมปรมาจารย์จารย์ขมวดคิ้วใครกัน ในฐานะรองหัวหน้าปูชนีสถานนักรบระดับเซียนขั้นเก้าเขาไม่ใช่คนที่ใครๆจะมาขอพบได้ตามใจ ผู้อาวุโสชำเลืองมองซุนฉางเขาอ้าปากค้างจากนั้นก็พูดด้วยน้ำเสียงกระอักกระอ่วน บุคคลนั้นอ้างว่าตัวเขาเป็นพ่อบ้านของปรมาจารย์หยาง ตอนที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบแปด พ่อบ้านตัวจริง พระพ่อบ้านของปรมาจารย์หยางปรมาจารย์หยางไหนปรมาจารย์จารย์ถึงกับผงะกับการรายงานของผู้อาวุโส หยางชวนผู้อาวุโสตอบ ปรมาจารย์จารย์ตัวแข็งทื่อ เขาเพิ่งจะพิสูจน์ได้ว่าชายร่างอ้วนที่ยืนอยู่ตรงหน้าเป็นพ่อบ้านของปรมาจารย์หยางก็พอดีกับที่มีอีกคนหนึ่งโผล่พรวดขึ้นมานี่เป็นการร่วมมือกันกลั่นแกล้งอะไรพวกเขาหรือเปล่า ตั้งแต่เมื่อไหร่กันที่ตำแหน่งพ่อบ้านของปรมาจารย์หยางไร้ค่าถึงขนาดมีอยู่ทั่วทุกหัวระแหง มันเกิดอะไรขึ้นปรมาจารย์จารย์ส่งโทรจิตหาผู้อาวุโส นี่มันบ้าบออะไร ที่นี่คือปูชนีสถานนักปราชญ์นะไม่ใช่สถานที่ที่เล่นเกมทายซิว่าใครคือพ่อบ้านตัวจริงของปรมาจารย์หยางการที่จู่ๆพ่อบ้านนออีกคนของปรมาจารย์หยางโผล่พรวดขึ้นมาแบบนี้จะทำให้พวกเขาปวดหัวตายกันหรือไง ผมก็ไม่รู้ลูกศิษย์ของผมเพิ่งส่งข้อความมาจากนั้นผู้อาวุโสก็ชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดต่ออีกอย่างดูเหมือนจะเป็นคนที่คุณรู้จักเสียด้วย คนที่ผมรู้จักปรมาจารย์จารย์ถึงกับงง แม้เขาจะได้ยินถึงวีรกรรมของปรมาจารย์หยางมามากมาย แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการทำงานอย่างเป็นทางการมากกว่าจะเป็นชีวิตส่วนตัวของอีกฝ่ายอีกอย่างเขาก็ยังไม่เคยได้รับโอกาสให้พบปรมาจารย์อย่างเป็นการส่วนตัวจึงไม่คุ้นเคยกับบุคคลที่ทำงานใกล้ชิดเขา อย่างพ่อบ้านซุนเขาก็ไม่เคยได้ยินชื่อของอีกฝ่ายมาก่อนเช่นกัน จึงเป็นเรื่องน่างงงันอย่างยิ่งที่พ่อบ้านอีกคนหนึ่งของปรมาจารย์หยางปรากฏตัวขึ้นและกล่าวอ้างว่าคุ้นเคยกับเขาดี ใช่แล้วคุณยังจะหูอี้เหวยได้หรือเปล่าผู้อาวุโสตอบผ่านทางโทจิต คุณกำลังพูดถึงราชายาพิษพันมือปรมาจารย์จารย์กำหมัดแน่นโดยไม่รู้ตัวเมื่อได้ยินชื่อนั้น ใช่แล้วเขานั่นแหละผู้อาวุโสพยักหน้าอย่างเคร่งขรึม บุคคลชั้นนำของห้องโถงแห่งยาพิษสำนักงานใหญ่นั้นแบ่งออกเป็นสองผู้อารักขาสี่ผู้ทรงอำนาจสิบสองราชายาพิษและเจ็ดสิบสองหัวหน้าห้องโถงแห่งยาพิษขั้นหนึ่งในฐานะผู้อารักขาฝ่ายซ้ายของห้องโถงแห่งยาพิษชื่อของหูอี้วยมักได้รับการขนานนามคู่กับผู้อารักขาฝ่ายขวาเซินเจ่าและเขาเป็นที่ขึ้นชื่อในเรื่องความสามารถเรื่องยาพิษอันไม่มีใครเทียบได้ เมื่อรำลึกถึงเรื่องราวของหูอี้เหวยปรมาจารย์จานก็อดตัวสั่นไม่ได้ว่ากันว่าความเชี่ยวชาญเรื่องยาพิษของเขาอยู่ในระดับที่สามารถวางยาตัวอ่อนในครรภ์ของมารดาโดยไม่ทำร้ายทั้งแม่และเด็ก แต่ก็เป็นการสาปแช่งชีวิตของเด็กคนนั้นให้ต้องทนทุกข์ทรมานยาพิษที่เขาผสมนั้นทรงพลังถึงขนาดที่แม้แต่นายแพทย์ระดับเก้าดาวก็ยังจนปัญญา จริงได้มีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งที่เขาสร้างความปั่นป่วนให้กับทวีปแห่งประมาจารย์วางยาทุกคนที่เขาพบเจอแต่ลงท้ายสภาประมาจารย์สำนักงานใหญ่ก็ส่งกองกำลังไปปิดล้อมและเอาชนะเขาได้ถ้าผมใจไม่ผิดประมาจารย์จันคุณเข้าร่วมปฏิบัติการครั้งนั้นด้วยใช่ไหมผู้อาวุโสถาม ใช่แล้วผมเข้าร่วมในปฏิบัติการครั้งนั้นด้วยอยู่ในกองกำลังที่สนธิกันระหว่างสภาปรมาจารย์สำนักงานใหญ่ปูชนีสถานนักปราชญ์และสภายอดขุนพลมีนักรบระดับเซียนขั้นเก้าอยู่ทั้งหมดเก้าคนพวกเราตีวงล้อมให้เขาจนมุมในเมืองโบราณแห่งหนึ่งและติดตั้งกับดักเพื่อบีบบังคับให้เขายอมแพ้แต่ใครจะไปคิดว่าหมอนั่นจะฝ่าด่านการป้องกันของเราออกมาได้โดยใช้ยาพิษของเขานักรบระดับเซียนขั้นเก้าถึงหกคนต้องตายทันทีและเพราะโชคช่วยผมจึงรอดชีวิตจากภารกิจนั้นมาได้ เมื่อปรมาจารย์จานหวนนึกถึงเรื่องเก่าความเครียดแค้นก็สั่นระริกอยู่ในดวงตาของเขาเขาดูเหมือนจะร้อนรนขึ้นมาเล็กน้อยก็เพราะพิษร้ายแรงในครั้งนั้นที่ทำให้วรยุทธ์ของผมต้องหยุดชะงักตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมายังคงเป็นนักรบระดับเซียนขั้นเก้าขั้นต้นอยู่อย่างนี้ หลังจากเรื่องนั้นสภาปรมาจารย์สำนักงานใหญ่ได้จัดการ สองถึงสาม อย่างซึ่งเจ้าหูอี้เหวยที่แสนเจ้าเล่ห์คนนั้นก็หนีรอดไปได้ทุกครั้งแต่จู่ๆข่าวคราวของเขาก็เงียบหายไปเฉยๆตลอดสองเดือนที่ผ่านมานี้ไม่มีใครได้เห็นเขาอีกเลยมีข่าวลือว่าเขาได้พบกับปรมาจารย์หยางและอีกฝ่ายทำให้เขายอมจำนนและกลายเป็นลูกน้องของเขาได้ผู้อาวุโสพูด ด้วยความซับซ้อนของเรื่องนี้ปฏิบัติการที่เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนจึงถูกเก็บเป็นความลับในหมู่คนระดับสูงของสภาปรมาจารย์ผู้ที่ไม่ได้เข้าร่วมในปฏิบัติการครั้งนั้นจึงไม่รู้เรื่องนี้ อือผมได้ยินข่าวลือนั้นมาเหมือนกันไม่ว่าหูอี้เหวยจะทรงพลังแค่ไหนก็ไม่มีทางที่เขาจะรับมือกับปรมาจารย์อย่างผู้เก่งกาจได้ถ้าชายที่มาขอพบผมคือหูอี้เหวยจริงๆนั่นก็แปลว่าเรื่องที่ใครๆร่ำลือกันนั้นเชื่อถือได้ปรมาจารย์จารย์พูด ถึงเขาจะมีความอาฆาตแค้นอย่างล้ำลึกกับหูอี้เหวยแต่ถ้าเรื่องที่อีกฝ่ายกลายเป็นลูกน้องของปรมาจารย์อย่างนั้นเป็นความจริงเขาก็ไม่มีทางเลือกนอกจากต้องล้มเลิกความคิดที่จะแก้แค้น เป็นเรื่องจริงที่ว่าราชายาพิษพันมือได้สร้างความเดือดร้อนอย่างหนักในอดีตแต่หากปรมาจารย์หยางสามารถรับประกันได้ว่าอีกฝ่ายจะใช้ความสามารถของตัวเองเพื่อประโยชน์ของมวลมนุษยชาติในอนาคตนั่นก็จะเป็นเรื่องดีเสียยิ่งกว่าการสังหารอีกฝ่ายเสีย ในช่วงระยะเวลาเพียงสั้นๆข่าวลือที่ว่าปรมาจารย์หยางทำให้หูอี้เหวยยอมจำนนได้นั้นก็แพร่สะพัดไปทั่วราวกับไฟป่าแต่ก็ไม่มีหลักฐานที่เชื่อถือได้ที่จะตัดสินว่าข่าวลือนั้นถูกต้องหรือไม่ ดังนั้นพวกเขาจึงต้องฟังหูไว้หูไว้ก่อน แต่ใครจะไปคิดว่าที่สุดแล้วเรื่องนี้จะเป็นความจริง คุณพูดถูกผู้อาวุโสลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะถามว่าเราควรเชิญเขาเข้ามาหรือเปล่า ในเมื่อเขาเป็นพ่อบ้านของปรมาจารย์หยางก็คงจะคุ้นเคยกับพ่อบ้านซุนที่อยู่ตรงนี้คงจะดีหากจะให้ทั้งคู่ได้พูดคุยกันบางทีเราอาจจะได้ทำความเข้าใจสาเหตุของเหตุการณ์พิลึกพิลั่นที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ด้วยปรมาจารย์จารย์พูด มีแต่คนที่ทรงพลังอย่างปรมาจารย์หยางเท่านั้นที่เก่งกาจพอจะทำให้คนโหดร้ายอย่างหูอี้เหวยยอมโค้งคำนับให้ด้วยความจำนนหากบุคคลที่มาขอพบเขาเป็นหูอี้เหวยจริงๆก็แทบไม่มีอะไรให้ต้องสงสัยเลยว่าเขาเป็นพ่อบ้านของปรมาจารย์หยางเพราะจะมีเหตุผลอะไรที่ผู้ทรงเกียรติในระดับผู้อารักขาฝ่ายซ้ายของห้องโถงแห่งยาพิษจะมากล่าวว่าตัวเองเป็นพ่อบ้านของปรมาจารย์คนหนึ่งนั่นเป็นการลดระดับสถานภาพของเขาอย่างแรง และในเมื่อชายอ้วนที่อยู่ตรงหน้าเขาเป็นพ่อบ้านของปรมาจารย์อย่างเช่นกันก็เป็นไปได้ว่าทั้งสองฝ่ายคงรู้จักกันดี ได้ผู้อาวุโสพยักหน้าก่อนจะออกจากห้องไป ครู่หนึ่งก็กลับมาพร้อมกับผู้อาวุโสในเสื้อคลุมสีเทา ผู้อาวุโสคนนั้นมีคิ้วหนาและมีในตาที่ล้ำลึกยากที่จะอ่านความรู้สึกของเขา วรยุทธ์ที่แท้จริงของเขาถูกฝังลึกไว้ในร่างกายทำให้ไม่อาจประเมินความแข็งแกร่งของเขาได้แต่เท่าที่ปรมาจารย์จารย์พูดเขาก็น่าจะเป็นนักรบระดับเซียนขั้นเก้าเป็นอย่างน้อย หูอี้เหวยเดินเข้าหาปรมาจารย์จารย์และยิ้มให้จารย์เทียนเฉินเราพบกันอีกครั้งแล้วนะ ใช่เราพบกันอีกแล้วปรมาจารย์จารย์พูดพร้อมกับรีตาขณะพยายามข่มความโกรธเกรี้ยวไว้อย่างสุดความสามารถ อย่าโมโหไปเลยผมเคยเป็นผู้อารักขาฝ่ายซ้ายของห้องโถงแห่งยาพิษจึงไม่ใช่เรื่องแปลกหากเราพยายามจะสังหารกันและกัน แต่ในเมื่อตอนนี้ผมเป็นพ่อบ้านของปรมาจารย์หยางแล้วก็ถือว่าเราเป็นพันธมิตรที่ยืนอยู่ฝั่งเดียวกันไม่มีความจำเป็นที่คุณจะต้องมองผมอย่างเคียดแค้นแบบนั้นหูอี้เหวยพูด ใช่ไม่มีเหตุผลที่จะทำแบบนั้นอีกต่อไปปรมาจารย์จารย์สายหน้าไม่ทราบว่าคุณมาพบผมด้วยเหตุผลอะไรหากไม่มีอะไรสำคัญหลักก็ให้ผมชี้ทางออกให้คุณดีไหม อย่าเพิ่งรีบไล่ผมทำไมคุณไม่ดูสิ่งนี้ก่อนละบางทีมันอาจเปลี่ยนใจของคุณได้หูอี้เหวยกระดิกนิ้วแล้วขวดหยกใบหนึ่งก็ลอยไป ปรมาจารย์จารย์รับขวดหยกไว้และเปิดออกครู่ต่อมาก็รีตานี่คือยาถอนพิษสำหรับพิษในร่างกายของผม ตั้งแต่ได้รับผลกระทบจากพิษของอีกฝ่ายเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนเขาได้พยายามเสาะหานายแพทย์มาแล้วมากมายนับไม่ถ้วนแต่ไม่มีใครสามารถแก้ไขมันได้ด้วยเหตุนั้นเขาจึงไม่สามารถยกระดับวรยุทธ์ได้อีกเพราะเหตุผลนี้ที่ทำให้เขาเคียดแค้นอีกฝ่ายตลอดมาใครจะไปคิดว่าจู่ๆหมอนี่จะมายื่นยาถอนพิษให้เขา ใช่แล้วนายท่านของผมอยากให้ผมรักษาผู้ป่วยทั้งหมดที่ผมเคยวางยาไว้ตลอดหลายปีที่ผ่านมาถึงพิษที่คุณได้รับจะไม่รุนแรงนักแต่ก็ทำให้คุณต้องทุกข์ทรมานอยู่ไม่น้อยผมจึงหวังว่าจะได้นำมันมาให้คุณหูอี้เหวยอธิบาย ฝากคำขอบคุณของผมไปถึงปรมาจารย์หยางด้วยด้วยความสามารถในการหยั่งรู้ของปรมาจารย์จันเขาบอกได้ทันทีว่ายาถอนพิษเป็นของจริงหรือไม่ด้วยการมองเพียงแวบเดียวเขาแทบควบคุมความตื่นเต้นไว้ไม่ได้ที่จะได้รักษาผลกระทบจากพิษที่เขาได้รับมาตลอดระยะเวลาอันยาวนานเสียที ปรมาจารย์จันรีบเก็บมันไว้ในแหวนเก็บสมบัติก่อนจะหวนคิดอีกเรื่องหนึ่งที่อยู่ในหัวจึงเรียกซุนฉางและพูดว่าเอาล่ะทำไมไม่ให้ผมแนะนำพวกคุณให้รู้จักกันก่อนสุภาพบุรุษคนนี้คือพ่อบ้านของปรมาจารย์อย่างเช่นกันซุนฉาง พ่อบ้านซุนผู้อาวุโสคนนี้คือพ่อบ้านของปรมาจารย์อย่างผมคิดว่าคุณทั้งคู่รู้จักกันดีแล้วใช่ไหม พ่อบ้านของปรมาจารย์หยางหัวอี้เหวยขมวดคิ้วผมเป็นพ่อบ้านเพียงคนเดียวของปรมาจารย์หยางทำไมถึงมีพ่อบ้านขึ้นมาอีกคน ฝ่ายซุนฉางก็เลิกคิ้วเมื่อได้ยินคำนั้นสีหน้าของเขาบ่งบอกความไม่พอใจจารย์น้อยคุณบอกว่าเขาเป็นพ่อบ้านของนายท่านหรือล้อผมเล่นแล้วล่ะ จากนั้นเขาก็หันไปตวาดใส่หูอี้เหวยบังอาจนักกล้าปลอมตัวเป็นพ่อบ้านของปรมาจารย์หยางได้อย่างไรพวกเราจับเขาไว้ ความเงียบแผ่ซ่านไปทั่วในห้อง ผู้อาวุโสทุกคนในห้องฟันกระทบกันกึกกักไม่หยุดพวกเขามองซุนฉางราวกับเห็นปีศาจ ผู้อาวุโสเสื้อคลุมสีเทานั้นมีพละกำลังแข็งแกร่งถึงขนาดที่แม้แต่ปรมาจารย์จารย์ก็ยังสู้ไม่ได้ แต่ชายอ้วนคนนี้กลับกล่าวหาว่าอีกฝ่ายบังอาจและถึงกับสั่งให้คนอื่นๆจับตัวเขาด้วย ต่อให้พวกเราอยากจับตัวเขาพวกเราก็ต้องมีพละกำลังแข็งแกร่งพอที่จะทำอย่างนั้นเสียก่อน ขืนเราพยายามจับตัวเขาหลักก็ทุกคนคงถูกวางยาจนตายภายในวันนี้แน่ ส่วนอีกด้านหนึ่งหูอี้เหวยก็ชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะรีตาและถามว่าคุณว่าอะไรนะ เขาติดตามปรมาจารย์หยางมามากกว่า ยี่สิบ ปีแล้วรู้ดีว่าอีกฝ่ายมีพ่อบ้านหรือลูกน้องหรือไม่อันที่จริงเขาเป็นคนเดียวที่รับมือกับเรื่องราวและกิจธุระเบ็ดเตล็ดต่างๆนานาการที่เขาจะไม่เคยพบชายอ้วนคนนี้มาก่อนก็เป็นเรื่องหนึ่ง แต่อีกฝ่ายถึงกับบังอาจพูดกับเขาด้วยน้ำเสียงแบบนี้ คุณหูหนวกหรือไม่ได้ยินที่ผมพูดหรือไงซุนฉางโบกมืออย่างหงุดหงิดพูดออกมาสิคิดได้อย่างไรถึงได้ปลอมตัวเป็นพ่อบ้านของนายท่านคุณอาจจะลอยนวลไปได้ถ้าไปทำแบบนี้ที่อื่นแต่ดูเหมือนวันนี้โชคจะไม่เข้าข้างคุณเสียแล้วคงไม่คิดว่าจะได้พบผมซึ่งเป็นพ่อบ้านตัวจริงของปรมาจารย์อย่างสินะ พ่อบ้านตัวจริงเมื่อรู้สึกได้ถึงความมั่นอกมั่นใจของซุนฉางขณะที่พูดคำนั้นออกมาหูอี้เหวยได้แต่หันไปมองปรมาจารย์จารย์จารย์เทียนเฉินหมอนี่เป็นใคร พวกคุณไม่รู้จักกันหรือปรมาจารย์จานอ้าปากค้าง เขาคิดว่าในฐานะพ่อบ้านของปรมาจารย์อย่างทั้งคู่คงจะคุ้นเคยกันแต่ใครจะไปคิดว่าการพบกันระหว่างพวกเขาจะลงเอยด้วยความตึงเครียดแบบนี้ไม่เพียงแต่ทั้งคู่จะไม่เคยพบกันมาก่อนดูเหมือนต่างฝ่ายต่างไม่รู้ว่ามีอีกคนหนึ่งอยู่ด้วยซ้ำราวกับเมียหลวงพบเมียน้อยยังไงอย่างนั้นเลย ผมจะต้องรู้จักคนกระจอกงอกง่อยทุกคนในโลกนี้หรือไงหูอี้เหวยสะบัดแขนเสื้ออย่างเย็นชา JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง